สวัสดีครับ พบกับรายการ SAH Channel ครับ และผมวรวุฒิสมศักดิ์ครับ และในคลิปนี้อาจจะแปลกตากันสักนิดนึงครับ เพราะวันนี้เป็น SAH Channel สัญจรครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ เรามาเยี่ยมชมคลินิกกายภาพบำบัดครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารวิจัยวิทยาการสุขภาพครับของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วันนี้เราจะมาดูว่าคลินิกกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงสร้างของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับ มีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้าง มีการให้บริการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกับบุคลากรที่ทำหน้าที่ในคลินิกกายภาพบำบัดครับ รวมถึงสถานที่อย่างนี้ครับยังใช้เป็นสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปพบกับรายละเอียดทั้งหมดของ SAH Channel ในคลิปนี้แล้วตามไปดูกันครับ ผมกำลังยืนอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา ต้องบอกว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่คลินิกกายภาพบำบัด เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของผมจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากหัวหน้าคลินิกกายภาพบำบัด SAH Channel ยินดีต้อนรับ ดร.ประภัสสร เส้งสุน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ติ๊กครับ ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์อย่างดี เริ่มต้นเลยอาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมของเราได้รู้จักอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่ออาจารย์ดร.ประภัสสร เส้งสุ้นนะคะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กนะคะ เด็กๆก็จะเรียกว่าอาจารย์ติ๊กค่ะ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าคลินิกกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
คลินิกกายภาพบำบัดมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ติ๊ก อาจารย์ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะแรกเลยก็คือคณาจารย์กายภาพบำบัดนะคะ ก็ได้ต้องฝึกทักษะเรื่องการให้บริการทางวิชาชีพนะคะ เราก็ให้บริการพนักงานบุคลากรมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ แรกเริ่มเลยเราเปิดคลินิกนี้นะคะ เมื่อปี 2556 ค่ะ เดือนมกรานะคะ เราก็เริ่มให้บริการแบบไม่แสวงหากำไรก็คือให้บริการวิชาการทั่วไปนะคะ ให้การรักษาฟื้นฟูนะคะ ในทางกายภาพบำบัดค่ะ หลังจากนั้นก็เมื่อปี 2560 นะคะ ของเราก็เริ่มพัฒนาเป็นวิสาหกิจนะคะ ก็เริ่มแสวงหารายได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเราก็รับคนไข้ทั่วไปนะคะ ที่ต้องการรับการรักษาทางกายภาพบำบัดค่ะ ของเรามีคนไข้ทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ คนไข้ทางระบบประสาท แล้วก็คนไข้เด็กด้วยค่ะ
โอ้พูดอย่างนี้ทำให้เรายิ่งอยากจะเห็นนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดแบบนี้เราคงมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยว จะให้อาจารย์ติ๊กช่วยพาทัวร์คลินิกกายภาพบำบัดสักนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ทราบว่านอกจากอาจารย์ติ๊กจะเป็นหัวหน้าคลินิกแล้วนะครับ เรายังมีคณาจารย์ของเรา แล้วก็มีน้องๆที่มาทำหน้าที่ในการให้บริการกับผู้ป่วยด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าน่าจะพร้อมไหมฮะอาจารย์ติ๊ก
ค่ะได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมคลินิกกายภาพบำบัดกันครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลินิกกายภาพบำบัดมวลัยลักษณ์นะคะก่อนอื่นเราก็พอเข้าประตูมาเราก็ต้องเจอเจ้าหน้าที่ธุรการของเรานะคะเดี๋ยวยังไงขอให้เจ้าหน้าที่ธุรการของเรานะคะแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวสุภลักษณ์คงศรีนะคะชื่อเล่นชื่อหมวยนะคะ ปกติคนไข้อะค่ะเข้ามาก็คือจะรับบริการประมาณวันละ30คน
ค่ะ
ก็คือโดยการติดต่อนัดหมายหรือว่า walk in เข้ามา
ต้องนัดหมายล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าต้องการนัดหมายล่วงหน้าต้องติดต่อเบอร์อะไรคะ
ค่ะเบอร์075นะคะ672571ค่ะหรือว่าเบอร์ภายใน2571ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เบอร์มือถือนะคะ063 072 8533ค่ะ
ของเรานะคะจะเปิดให้บริการในเวลานะคะก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงนะคะ9นาฬิกาถึง16นาฬิกาแล้วก็นอกเวลาราชการนะคะ17นาฬิกาถึง19นาฬิกาค่ะส่วนวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะเราไม่ได้ให้บริการในส่วนนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากห้องรักษาห้องแรกนะคะ ก็เราจะมีจุดที่ให้ซักประวัตินะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาต่างๆที่มาปรึกษาเรานะคะก็จะมี2จุดนะคะนักกายภาพบำบัดก็จะมาซักประวัติก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นเครื่องมือของเรานะคะก็มีแผ่นประคบเย็นนะคะแผ่นประคบร้อนค่ะ ก็จะมีเตียงรักษานะคะแบ่งเป็น ตอนนี้เรารับได้ประมาณ6เตียงค่ะแล้วก็จะมีเตียงเสริมอีก1เตียงพนักงานของเราตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะก็มีคนไข้อยู่ในม่านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปแวะทักทายเล็กน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีสุวรรณนพรัตน์ชื่อฟ้าค่ะ ทำงานที่นี่ได้ประมาณ3ปีแล้วอะค่ะ ส่วนมากจะทำคนไข้เกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ
ค่ะคนไข้ที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมค่ะโดยเฉพาะบุคลากรภายในของมหาวิทยาลัยเราเองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอัครเดชคงขำนะครับ ตอนนี้ปฏิบัติงานเป็นนักการบัตรนะครับประจำคลินิกการบำบัดของมหาวิทยาลัยลักษณ์นะครับผม
กี่ปีแล้วคะ
ก็ทำงานได้ประมาณ7ปีครับตั้งแต่
ก็คือตั้งแต่คลินิกเปิดประตูปุ๊บก็คือน้องออสอัครเดชนะคะก็คือทำงานกับเรามาโดยตลอดค่ะ
ครับผม
ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็สนุกดีครับก็คือ ได้ใช้วิชาชีพนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือเราจะรักษาผู้ป่วยนะครับตามมาตรฐานวิชาชีพของเรานะครับเคสทุกเคสจะมีตั้งได้รับตั้งแต่การตรวจประเมินนะครับการวินิจฉัยแล้วก็วางแผนรักษาแล้วก็การรักษานะครับตามแบบแผนของที่นักศึกษาเราควรจะได้เรียนมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็นักกายภาพบำบัดของเรานะคะก็มีความสามารถในเรื่องของการวิจัยด้วยนะคะตอนนี้ก็คือมีผลงานตีพิมพ์มากมายกำลังตีฉบับที่5อยู่นะคะก็คือเป็นวารสาร
ประมาณ 5 ครับผม
TCI 1เลยค่ะค่ะห้องที่2นะคะก็คือห้องไฟฟ้าเครื่องมือไฟฟ้าของเราก็จะมีตัว short wave นะคะการรักษาด้วยคลื่นสั้นนะคะแล้วก็มี traction ด้วยค่ะตอนนี้คนไข้เรากำลังรับการรักษาอยู่ค่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปก็คือเป็นห้อง ที่เป็น ห้องให้การรักษาของผู้ป่วยระบบประสาทนะคะแล้วก็มีโซนที่ออกกำลังกายด้วยเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนะคะ ค่ะมีจุดพักคอยของญาตินะคะ ค่ะแล้วก็คนไข้ระบบประสาทของเราก็ จะไม่รับให้ซ้อนกันมากนักนะคะก็คือจะรับทีละ2คนนะคะก็คนไข้ก็นอนรอรักษาอยู่ค่ะ แล้วโซนด้านนู้นนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ ของผู้ป่วยเด็กค่ะแล้วก็ยังมีโซนที่เป็นโซนออกกำลังกายนะคะ โซนฝึกเดินค่ะเครื่องมือออกกำลังกายตามมาตรฐานวิชาชีพค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรทิพย์หวันเจ๊ค่ะ เป็นพนักงานใหม่เริ่มตั้งแต่เดือนมกราปีนี้ค่ะ คนไข้เยอะค่ะช่วงแต่ว่าช่วงนี้มันจะน้อยลงค่ะ เพราะว่าการนัดของเราก็จะห่างออกไปอะค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นมาตรการการป้องกันส่วนหนึ่งนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นห้อง
ใช่ค่ะ
ที่เราให้การรักษาผู้ป่วยทางกายภาพบำบัดค่ะ
และจากทั้งหมดนะครับที่อาจารย์ติ๊กได้พาพวกเราได้ไปเยี่ยมชมคลินิกกายภาพบำบัดต้องบอกว่ามีอุปกรณ์ และก็มีการให้บริการที่ได้มาตรฐานและก็มีคุณภาพนะครับบุคลากรของเราเองโดยเฉพาะคณาจารย์ในสาขากายภาพบำบัด มีส่วนหรือมีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในคลินิกกายภาพบำบัดยังไงบ้างครับ
ค่ะอาจารย์ของเรานะคะทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อและทางระบบประสาทนะคะก็จะมาลงเป็นเวรปฏิบัติงานในการบริการวิชาการนะคะให้การรักษาผู้ป่วยทางกายภาพบำบัดเหมือนกับนักกายภาพบำบัดคนหนึ่งเลยค่ะทำการฝึกปฏิบัติตัวเองไปด้วยนะคะแล้วก็ให้บริการวิชาชีพไปด้วยค่ะ
ในส่วนของน้องๆนักศึกษาของเราครับไม่ว่าจะเป็นชั้นปีที่2ปีที่3หรือว่าปีที่4ของสาขาวิชากายภาพบำบัด น้องๆพวกนั้นได้มีส่วน เข้ามามีบทบาทอะไรในคลินิกกายภาพบำบัดบ้างครับอาจารย์ติ๊ก
ค่ะก็ในรายวิชาบางรายวิชานะคะที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะก็คลินิกกายภาพบำบัดของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอนนะคะสำหรับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาปีชั้นปีสูงหน่อยนะคะปี3หรือปี4ก็คือจะมีโอกาสมาฝึกปฏิบัติงานที่คลินิกค่ะเรารับฝึกปฏิบัติงานโดยที่นักกายภาพบำบัดของเราค่ะเป็นผู้ควบคุมการฝึกปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ก็แสดงว่าครบนะครับทั้งบุคลากรของเราทั้งนักศึกษาของเราก็มีส่วนและก็มีบทบาทมีส่วนร่วมในคลินิกกายภาพบำบัดท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าวันนี้ที่เรามาอัดรายการกันนะครับเราใส่แมสกันด้วยนะครับแล้วก็มีการยืนเว้นระยะห่างนะครับ
ค่ะ
social distancing กันนะครับก็อยู่ในช่วงของการระบาดโควิดก็ต้องมีการเฝ้าระวังช่วงท้ายครับอาจารย์ติ๊กครับอยากให้อาจารย์ติ๊กช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมของเราใน
ค่ะ
SAH Channel สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากสำหรับผู้มารับบริการทางกายภาพบำบัดนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทั่วไปนะคะหรือประชาชนภายนอกนะคะก็สามารถติดต่อมา ขอรับคำปรึกษาหรือการให้บริการจากเราได้นะคะโดยติดต่อที่เบอร์ 075-673-444 2571 ค่ะสำหรับนักศึกษาที่เป็นปัจจุบันนะคะที่เรียนอยู่ก็สามารถมาฝึกปฏิบัติงานกับเราได้ สามารถเก็บชั่วโมงกยศได้หรือกรอนะคะ ก็เราสามารถเป็นสถานที่ที่รองรับในส่วนนี้ได้นะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจเรียนกายภาพบำบัดนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าดูการให้บริการของเราหรือดูลักษณะของวิชาชีพเราแล้วชื่นชอบ ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ค่ะ
สุดท้ายครับอาจารย์ติ๊กครับช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ยังอยู่ในมาตรการเฝ้าระวัง
ค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด -19 อาจารย์ติ๊กมีอะไรจะฝากถึง ทุกๆคนที่รับชมอยู่สำหรับพวกเราที่เป็นบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากความห่วงใยนะคะ ช่วงนี้ก็คือต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะทำงานก็เป็น work from home ไปก่อนนะคะ ก็ใช้สื่อออนไลน์ อย่างพวกเราก็คือใช้สื่อออนไลน์ในการเรียนการสอนค่ะ ก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ แล้วก็ใส่แมสเมื่อออกจากบ้านค่ะ
ครับและจากทั้งหมดครับวันนี้เราได้เยี่ยมชมคลินิกกายภาพบำบัดครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงสร้างของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับที่นี่ยินดีต้อนรับนะครับบุคคลภายนอกและก็บุคลากรภายในรวมถึงเป็นสถานที่ฝึกงานให้กับนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้วย
ค่ะ
วันนี้SAH Channel ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ติ๊กมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะลาในคลิปนี้กันไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆติดตามชมกันได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ